ครูแม็กซ์ ภัทรกฤต ดวงสนิท ผู้บริหารบริษัท เซอร์ไววัล เอ็นเตอร์เทนเมนต์ จำกัด ผู้ผลิตรายการ The Survival Thailand ได้รับรางวัล Asia Top Awards 2024 สาขา Best CEO ซึ่งเป็นผู้สร้างสรรค์รายการ The Survival Thailand ในการค้นหา International Boy Band กลุ่มแรกของประเทศไทย อีกทั้งยังเป็นรายการที่สร้างสรรค์สังคม ผลักดันเยาวชนของประเทศไทย และสร้าง Soft Power ให้กับประเทศไทย ให้เป็นที่รู้จักในระดับสากล โดยได้รับเกียรติอย่างสูงจากนายธนรัช จงสุทธานามณี เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เป็นประธานเปิดงานประกาศรางวัล Asia Top Awards 2024 ด้วย
ผมก็ อยากจะขอบคุณนะครับรางวัล Asian Top Award นะครับรางวัล Asia Top Award นะครับซึ่งเป็นรางวัล Best CEO นะครับซึ่งก็เป็นรางวัลหนึ่งที่ภาคภูมิใจนะครับในการที่ทำธุรกิจทางด้านของวงการบันเทิงมานะครับก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ 5 แล้วนะครับก็ถือว่าเป็น 1 รางวัลนะครับที่ภาคภูมิใจในตอนนี้นะครับผมคือตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าอุตสาหกรรมของภาพยนตร์ไทยเนี่ยครับก็คืออาจจะต้อง พัฒนากันต่อไป เรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการเอาภาพยนตร์ไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าในการที่จะดำเนินการกิจกรรมต่างๆนะครับในการที่เราจะก้าวเข้าไปเป็นอุตสาหกรรมภาพยนตร์ระดับโลกเนี่ยจะเป็นยังไงได้บ้างนะครับแต่ว่ายังไงแล้วก็ตามเนี่ยนะครับ ในส่วนของอุตสาหกรรมของภาพยนตร์เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็กำลังเร่งมือกันในการพัฒนาคุณภาพต่างๆในการที่จะให้ก้าวเข้าไปเป็น ภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงในระดับโลกระดับ global มากขึ้นนะครับก็สำหรับงานตอนนี้นะครับก็ในส่วนของ โปรเจกต์ตอนนี้นะครับตอนนี้ที่ทำอยู่เนี่ยก็จะเป็นรายการ The Survivor Thailand นะครับซึ่งจะออกอากาศทาง PPTV HD 36 นะครับแล้วก็จะมีออกอากาศทาง VTV นะครับผมก็ตอนนี้สำหรับในส่วนของรายการ The Survivor Thailand นะครับเป็นรายการที่เราจะเฟ้นหา International Boy Band กลุ่มแรกของประเทศไทยนะครับซึ่งล่าสุดก็เพิ่งแถลงข่าวไปนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็คัดน้องๆจากทั่วประเทศนะครับมา 20 คนแล้วสำหรับการเข้ารายการตอนนี้น้องๆก็เก็บตัวอยู่ในบ้านแล้วเพื่อฝึกซ้อมนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะเริ่มบันทึกเทปแล้วนะครับซึ่งจะออกอากาศวันแรกเนี่ยก็คือวันที่ 8 มิถุนายน 2567 นะครับทาง PPTV HD 36 นะครับแล้วก็มีสตรีมมิ่งเป็น Uncut Version นะครับทาง VTV นั่นเองครับผมคือตอนนี้ก็คือในส่วนของThe Survivor Thailand นะครับตอนนี้ รายการยังไม่ได้ออกอากาศ แต่ว่าเราก็ค่อนข้างที่จะโปรโมททางสื่อออนไลน์มากขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้องๆก็เริ่มมีแฟนคลับกันแล้วนะครับ ก็ใช่มีด้อมละมีแฟนคลับกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเนี่ยก็คืออย่างที่เราการันตีไปตั้งแต่ตอนแถลงข่าวว่า The Survivor Thailand ของเราอ่ะโปร่งใสเรื่องของการตัดสิน แล้วก็ไม่มีเส้นมีสายใดทั้งสิ้นอะไรเงี้ยดังนั้นน้องๆที่เข้ามาเป็นน้องๆหน้าใหม่ทั้งหมด แล้วก็ส่วนมากก็ไม่เคยมีผลงานมาก่อน แต่ว่าสิ่งที่เขาเข้ามาได้ก็คือเข้ามาได้ด้วยคุณภาพในตัวของเขาเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการร้องการเต้นต่างๆนะครับผม สำหรับปีนี้นะครับก็ เดี๋ยวตอนนี้ทำรายการอยู่ ซึ่งทำรายการก็หนักพอสมควร แต่ว่าภาพยนตร์เนี่ยก็คือคิดไว้ว่าเดี๋ยวประมาณสิ้นปีนี้นะครับ ก็น่าจะมีโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องใหม่ๆขึ้นมานะครับ ในการที่จะออกฉายทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับผมมีครับแล้วก็คือภาพยนตร์พยายามจะทำทุกปีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ปีนี้มาจับรายการเป็นหลักก่อนอะไรเงี้ยฮะแต่ว่ายังไงแล้วก็ตามเนี่ยในส่วนของภาพยนตร์เนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำในสิ้นปีนี้แหละนะครับ แต่ว่าก็เอาน้องๆที่ชนะในรายการ The Survivor Thailand มาเป็นนักแสดงนำด้วยนะฮะคือที่ผ่านมาก็ ทำทั้งแนวสยองขวัญไปแล้วทำทั้งแบบว่า romantic comedy ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเรื่องต่อไปเนี่ยเราก็อยากจะทำที่มันเป็น สืบสวนสอบสวน แล้วก็มีความเป็นไซไฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากนำเสนอมุมมองใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับจน คือต้องบอกก่อนว่า ผมไม่ได้แบบว่า fix กับว่าแบบผมจะต้องทำหนังประเภทนี้อย่างเดียวอะไรเงี้ยผมก็พยายามจะหางานหนังที่ เข้าตลาดไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้มากกว่าครับก็สิ้นปีนี้ก็ไว้เราติดตามครับว่าจะมีภาพยนตร์เรื่องอะไรต่อไปครับผม ครับ โอเคครับผมครับ ครับ